อันนี้คือท่อนขึ้นของเพลงให้รู้ว่ายังรักกันของ Loso นะครับอัลบั้ม Loso Land ครับท่อนขึ้นท่อนนี้นะครับจะเป็นอีกท่อนหนึ่งที่พี่เสก Loso เนี่ยใช้การ picking กีตาร์นะครับในฟอร์มคอร์ด A major เสร็จปุ๊บนะครับตรงนี้เนี่ย พี่เสก Loso จะใช้โน้ตนอกคีย์นะครับซึ่งจะใช้โน้ตตัว F อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมเข้าไปดูทางคอร์ดใน Google นะก็จะเขียนว่าเป็น A แล้วก็เป็น D minor นะ ที่จริงพวกโน้ตประกอบต่างๆเราก็มองเป็น D minor ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะติดสายเปล่าสายหนึ่งมาด้วยนะซึ่งก็คือโน้ตตัว E อ่าวิธีการเล่นนะครับ A แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัว F นะ ส่วนสายสองก็เป็นโน้ตตัว D นะครับนับว่าเป็นท่อนขึ้นที่กระชากโน้ตมาแบบเท่มากๆนะเพลงนี้นะให้รู้ว่ายังรักกันนะครับท่อนโซโล่ยิ่งเท่ใหญ่นะครับโหมีการทิ้งโน้ตแบบ โอ้โหแล้วก็ท่อนคันโยกอ่ะ โอ้โหโคตรเท่เลยท่อนนี้นะครับทุกคนลองฟังดูครับให้รู้ว่ายังรักกันของ Loso ครับ